อาสุขเสมอมันเสมอมันเครือไม่ครับ จังไดจังไดมื้อนี้ก็คนบ่มีเวียก ก็ได้มาเลาะ ทงหน้าครับ บ้านสร้างแป้นเพิ่นกำลังเฮ็ด เรื่องว่านดำนาครับอ่า เห็นว่าเป็นผักหอมเหียนกลางทางก็จะเฝ้าเหยียบยำครับ บาดมันเกิดยอดยาว บาดมันเท้ายอดขึ้นพ่อได้ลวกจ้ำแก้วบอง สั่นตัวพี่น้อง หาช่วงนี้ก็ มีโอกาสมาเยี่ยมมาเยียนครับ อ่า หน้าว่าน ของคุณแม่สำครับ ก็ ไปเบิ่งก่อนครับ เป็นแนวใดมื้อนี้ อืม โอ้ ดำได้หลายให้แหละครับ อันขน้อยคนบ่มีเวียกมาสวยจังหน่อยมื้อนี้ครับอ่า มาสวยจังหน่อยครับ อาจจะย้อนแสงแน่เพราะว่า แดดกำลังพอดีอยู่ครับอ่า โอ้ยคันหน้าก็งามงามครับคันหน้าก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยคันหน้าหุ่นดีขนาดจ้อยๆครับ อ่า โอ้มื้อนี้ระดับ ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านบ่ได้มื้อนี้ ผู้ช่วยสกลแสนโคตรครับ มาดำหน้า ซอยลูกบ้านครับ โอ้สวัสดีครับผู้ซอยครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นไงมื้อนี่
โอ้มื้อนี้อากาศมันดีครับมื้อนี้บ่ฮ้อนปานใด
แม่นบ่
ครับ
อากาศดีเนาะ
ครับอากาศดีบ่ฮ้อนครับ
โอ้ แดดพอดีเนาะ
ครับผู้ดี
เอ้า คือดำซ่าเนาะเพิ่นเนาะ
โอ้ยผมต่อให้นะครับนี่
ต่อให้บ่
ต่อให้เลยครับ
โอ้ต่อให้เลย
ครับข้าวเดียวผมแซงเลยนะครับ
อีกจังไดก็แซงบ่
ครับแซงครับ
โอ้ครับครับครับเอา ผ่านไป เอ้า เป็นไผน้อยเนาะ แม่นลุงลาวันบ่นี่ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ห้วยคือดำใกล้กับกับอันผู้ซอยแท้
ใกล้ๆกันนะจ้างกันบ่มีไง
จังว่าเมื่อยเนาะนี่แหละครอบครัวครับ อันคุณลุงลาวันนี่เป็นแม่บ้านของผู้ซอยสกลครับ ดำหน้ากับดำใกล้กันได้ครับ เฮ็ด เออเฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำกัน อันเฮ็ดเวียกดอกว่า อ่า อันนี้เด้ทั้งนี้เด้สันเสื้อสีนี่เด้ โอ้คนขยันเด้นี่ ตุกนี่คนขยันครับ รับรองนะครับเบิ่งแนวหุ่นสมน้ำสมเนื้อ พาลูกเขยเฮ็ดกับพ่อบ้านจนหัวหยองเบิดทั้งสองคน ยิ้มเพิ่นก็ได้ โอกาสเป็นเศรษฐีน้อยได้นี่เออ ไปใส่ดำเบิดครับโลกาก็ได้ ขับรถไถก็เป็นครับ อืม โอ้มา อันโอ้ผู้ใส่หมวกเป็นตาบ่ฮ้อนเนาะ
ไปเด้ออย่าไป
อ้าวสวัสดีครับ อันสาวง้อสวัสดีครับ
จ้า
อันนี้บอกเขาว่าอัน อยากเป็นสาวแหล่บ้านนา
แม่น
เอาสิซะสาวงอบ้านนาเนาะ
เอออ่ะ
โอ้ด่า เอ้ยสาวงอมันธรรมดาที่หุ่นดีครับ เออก้นก็งาม มื้อนี้ใส่หมวกกันแดดกันฮ้อนเพิ่นว่า safety ขนาดเพิ่น เออ พ่องานไหนงานนั้นครับ อ้าวมาเจออีกคู่ที่สองมานี่ ง่วงงามคู่ครับ อ้าวสวัสดีครับแม่จอมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้า
มาดับหน้าด้วยมือนี่
แมนบอกพ่อตอง
ครับ
พ่อตองพระเอก
ครับ
โอ้ยครูเว้ย
ครับสวัสดี
ครับผมสวัสดีครับโอ้เป็นครูเป็นขี้มดีเนาะ หูจักห่างกันแน่
เอ้ยห่างบ่ได้
ห่างไม่ได้บ่
มีน้ำอบน้ำหอมน้ำเขานี่
โอ้
เออ
ไป ไปวัดไปว่าก็ไปน้ำกันนะครับมาดำหน้ากันน้ำกัน
แม่น
เออ เอาผมเห็นมือนึงไปแถวร้านอาหารคือมาไปผู้เดียวสัน
เอาอันนั้นมันรถจับเลย
โอ้จอบร้อยก็เป็น
จับเลยจับเลย
โอ้ ออกปากแล้วมือนี่ยายจอม ออกปากแล้วว่าจอบร้อยก็เป็นมาสัน
ก็ก็สิได้จอบเลยนี่ไปเกี่ยวหญ้า
โอ้ห่วย
เออไปหาหญ้าทำท่าหาหญ้าให้งัว
โอ้ไปหายาก็ใส่วิธีจอบร้อยไปร้านอาหารเนาะ
ครับ
เอาละ
เออ
เดี๋ยวสิส่งภาพมาให้เบิ่งดอกยายจอม เบิ่งเพิ่นใหญ่ครับโอ้ย มาเรื่อยๆครับมางานหน้า เอาสวัสดีครับเป็นไผน้อนี่ เฮ้ยยายน้อยบ่ โอ้ยายน้อยนี่มือได้สีดำหน้าเจ้าของนี่ โอ้ไกลแล้วเนาะมาหน้าผู้อื่น เออสิโลกามืออื่นเอาหวานสวัสดีครับ โอ้หวานนี่ สู้ขนาดได้หวานนี่เออตัวน้อย ดำหน้าเลี้ยว เลี้ยวปานมาได้นี่ เออ ภาษีว่าเลี้ยวปานลิงพอเป็นห้ายโพด เก่งเก่งเก่งดำหน้าก็งามได้ครับหนูหวานนี่เอ้ย อันแกนบ่หนูหวาน บ่แกนดำง่ายเนาะ เพิ่นไทยไปแต่ว่านได้นี่ โอ้ โอ้สวัสดีครับหนูลิงหนูลิง สวัสดีครับ โอ้ สู้แรกหนูลิงนี่ครับขับรถไถเสื่อมก่อสร้างยังเป็นเบิดครับเป็นช่างฝีมือ มือนี่มาดำหน้าครับ น่าเพราะว่า หน้าบ้านเด้ในชุมชนเฮาต้องซอยกัน ไผน้อบ้านคือ มาถ่ายๆหมู่เนาะบัดเนาะ ฮะอาทิตย์อยู่บ่ เอาอาทิตย์เป็นไง โอ้ดำตั้งสามหน้าผู้เดียวเว้ยนี่ โอ้ยของแม่นเนาะสามหน้าผู้เดียวเลยนี่ เก่งเก่งเก่งครับนี่อาทิตย์ครับคนหนุ่ม เออคนหนุ่มไฟแรงเด้นี่ ตอนนี้ยังบ่เติมไฟปานใด อ่า เออมานี่ครับบ้านนี่ เอา พาพี่น้องลุยงานหน้าเลยครับเจาะลึก เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ เอาสวัสดีครับ เอาสวัสดีจ้ะห้วยยายทองดีตัวนี่ นี่ยายทองดีนะครับนี่ นี่ยายทองดีมาดำหน้าดำงามเขาว่า สมซาสมลือยายทองดีดำหน้างามครับ อ่า ผู้หนาเบิ่งเด้อครับเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ บ่มีฟู่ครับขันบ่แกน อันมือนี่มันมันมีหินหน่อยอยู่บ่
มีอยู่จ้ะ
มีหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ก็หลีกเอาเด้อ อันห้วย อยู่ห้องไม่คือว่าไปไสมาไสนี่แม่ เหรอมันเย็นบ่
เย็นค่ะ
เอาสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ดีจ้า
เป็นยังไงอยู่นี่
ดำหน้าดี
ดับหน้าดีเพิ่นบ่
มันอยู่ห่ม
ยายสม คืออันนั้นแท้คือบนนี้ไปใส่มองนี่
นี่ไปใส่มันเย็นมันชุ่มชื่น
แม่นบ่
ค่ะ
ทั้งเย็นทั้งซุ่ม
ค่ะ
โอ้ยสุดยอดยายซุ่มนี่พ่อทุกงานครับ ช่วยเหลือพี่น้องในสังคมดีมาก เป็นทีมงานเลย
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวจังน้อยแล้วให้นี่ไปซุ่มต่อเด้อ ครับผม โอ้ยครับ นี่แหละหนูลิงกำลังยายก้าครับ ยายก้างามเลยครับ นี่แหละครับเป็นนาของ แม่ยายสำครับ แม่ยายสำ บ้านสางแป้น ตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ยผู้หาบกล้าบ้านนี่ มามาถือไปหันละหาไปหันละ อย่าเฝ้ายายได้ อัน อันแม่บ้านถามหาตุกถามหาอยู่ว่าอันอันผู้หัวหยองไปใส่พุ่นว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเสียพ่อแล้วเดี๋ยวมานี่จะเข้ากัน เออเอาไว้หันละเอาไว้หันละ โอ้นักบ่ <laughs> เอ้ยให้เดี๋ยวนั่งถ่ายอยู่หันเด้อ โอ้หันเดีย เป็นไหนล่ะมือนี่ ยังรอคือเก่าอยู่เนาะ โอ้ป่านกุมารท้องหมอนี่ก็ได้ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวโปรแกรมครับ
มาโอ้โปรแกรมบ่ ดำหน้าลมดีเนาะ
ครับโปรแกรม
อันนี่เด้นี่ผู้มันนุ่งสูงกว่าหมู่เด้หุ่นดีแท้นี่ แข็งแรงเด้อ อ่าสุขภาพแข็งแรงครับ โอ้ยไปซอยพี่น้องเต็มที่เลย นะครับเต็มที่เต็มที่ โอ้มาหาเจ้าของหน้าได้บ่านี่ เจ้าของหน้า ยายครับ นี่เจ้าของหน้าครับหุ่นดีๆนี่แหละสวัสดีครับ
ดำหน้าเด้อ
ดำหน้าบ่
จ้า
อันแม่นแม่นเข่ายังเฮ้ยนี่ฮะ
เขาอัน
ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียวเตี้ย
ข้าวเหนียวเตี้ยเหล้าแตก
จ้า
โอ้ เอาเดี๋ยวปุ้มปุ้มผู้ผู้ใหญ่กล้ามันกันนะ เอาสวัสดีครับคนใหญ่กล้า โอ้ยคนใหญ่กล้ามันธรรมดาเด้ อันเขาว่าหัวเห็นงานจนหัวหยองเปิดมัวมันกันนะ
จนหัวล้านแล้วอาจารย์
โอ้เทิงเทิงหยองเทิงล้านมานี่ เห็นงานดูไร
ครับ
อันอันลูกเคยไปใส่มือนี่
โอ้ปั่นอยู่ไอ้พุ่นครับไอ้น้องกระเดา
โอ้ลูกเคยไปทำงานน้องกระเดาต่อ
ครับ
โอ้ แต่เก่ามาครบทีมเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ พวกน่ะปิดไว้อย่างดีนะ มือนี่มาเป็นสามคู่เลยมือนี่ โอ้สามคู่เลยมือนี่ ดำหน้าคือสิมวนดอกแล้วเร็วอยู่ เออสามัคคีคือพลัง ยังกับเว้นสามัคคีกลางคืนกับสามัคคีแน่ล่ะ เออจะเถียงกันยังมันคืนเด้ เออ เอ้ยครับบรรยากาศท้ายเบื้องหลังครับน้ำก้น มีแต่ผู้ก้นงามๆ เอ้ยครับ นี่บริการปุ้มนี่บริการขนก้า ผู้เพิ่นหาบมากครับ มาใหญ่ ไม่ปุ้ม มันงานเบาได้ใหญ่ก้านี่
โอ้ยหนักมันหาบแท้อาจารย์
ฮะ อันนักตอนหาบ ห่วย นี่แหละครับดำได้สามให้เลยครับ ดำได้สามให้แล้ว
หาบไม่นี่มันใหญ่ให้
อาช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศ การดำให้ดำหน้าว่านนะครับ อันดำเบิดมือหรือเครื่องมือมือนี่ ฮะลุง ดำเครื่องมือหรือเบิดมือมือนี่ เอาไงสกลมา ปิดท้ายด้วยนี่
ครับผมเริ่มแซงเลยได้ครับ
แซงแล้วบ่
แซงแล้วครับ
นานเห็นบ่แม่บ้าน
ครับ
อย่าต่อให้
เดียวเองสองนา
อย่าต่อให้เห็นบ่
เลยผม
ไงสกลธรรมดาได้นี่
ครับครับ
เออช่วยเอาไงสกล
ครับ
มื้อนี้มาซอยลูกบ้านเนาะ
ครับ
พี่น้องพร้อมนะครับ
พี่น้อง
อยู่ดีมีแห้งเด้ตั้งใจเฮ็ดงานเด้
ครับ
เดี๋ยว งานลาดอย่าให้งานหลวงอย่าให้เสียงานลาดก็อย่าเสียเด้อ
ครับ
งานหลวงอย่าให้ขาด
ครับ
งานลาดก็อย่าเสียเอาช่วงนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเค